สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับ อยู่กับผมซื้อมาใช้นะครับใน EP ที่ 21 นะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นเหยื่อ เดอะโกส V8 นะครับ เป็นกบยาง รูปทรงนกแก้วนะครับ กบยางนกแก้วนี่เองนะครับผม ตัวเบ็ดเป็นเบ็ด 1O นะครับ เป็นเบ็ดไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ใบสปรินท์ท้ายเป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานของเจ้าเหยื่อตัวนี้กันนะครับ action คร่าวๆที่ใช้ในคลิปนะครับผม จะเป็นออกแนว ใบสปรินท์ควางใต้น้ำนะครับทำให้เหยื่อมันจะมาแบบ ทื่อๆอืดๆหน่อยนะครับผมสำหรับแก้นิสัยคนที่ชอบกอไวๆได้เลยนะครับผมเหยื่อจะมาแบบไม่ค่อย ไวจนเกินไปนะครับผม หมายที่ผมตกวันนี้ก็เป็นหมาย ที่เขาเพิ่งล่องไปนะครับล่องได้แค่ด้านเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตัวจะใหญ่ เนาะ ตามหลักมันต้องออกจากหญ้ามาครบแล้วนั่น อยู่ เอ้ยยา สายวันคัน อยู่เหรอวะ เอออยู่ <laughs> โอ้ เรียบร้อย <laughs> วิ่ง มันวิ่งไอ้สะดุ้งไอ้ก็เลยวัดแหงหน่อย เรียบร้อยครับผม โอ้ใหญ่อยู่เนาะ อย่า ใหญ่อยู่ <laughs> น่าจะเกือบครับ มันอ้วนเนาะ โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ยน่าจะ สัก 7-8 ขีดได้อยู่ก้า